Här är verkligen min, min handske. Här är verkligen min handske.
ได้อะไรมาคะ
Kolla, kolla. Här är en
มันคืออะไรลูก
blommor. Här är verkligen min handske.
นี่ได้อะไรมาคะ
Här är verkligen min handske. Titta, det står något, det här står inte något.
ยอ แล้วดินหันสกะไปลูกกลับ ไปกลับบ้านแล้วเร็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 ว
Kom nu.
วันนี้มาจอดรถอยู่ไกลนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้โรงเรียนเขาปิดสี่โมงค่ะ พ่อกับแม่ของเด็กๆก็เลยพากันมารับแบบว่าพร้อมเพรียงกันเลยทำให้ไม่มีที่จอดรถค่ะ สาวก็มาจอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลย โอเค
En grässten!
หืมโอ้ Diamond kanske โอ้ย กว่าจะถึงบ้าน หาหินหาอะไรกันหาเพชรหาพลอยค่ะทุกคน วันนี้จะถึงอายไม่กินนะลิเชีย Du får inte äta sten.
Här du.
อืมได้กระดาษกลับบ้านคนละใบนะคะ นี่จะเป็นกระดาษที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ planering เป็นกระดาษที่แบบว่าช่วงซัมเมอร์จะมีว่าใครลูกใครจะหยุดอยู่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
Hej. Dubbel.
ลิเชียค่ะ
Vad är klockan?
อลิเชียค่ะ
Klockan är fem.
ไอ้ไอ้ระวังค่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าเปิดประตูลูกป๊าป๊าเปิดประตู ก่อน
Jag gillar leken den här.
ตอนนี้เราจะมาที่สตาเดียมนะคะ ตรงนี้ค่ะเพราะว่าจะมาดูรองเท้าให้พี่ลีโอค่ะ
Där. Var inne. Jag måste hjälpa Alicia.
Om vi går andra sidan, kan du gå hem där andra sidan?
Jag ska hjälpa dig.
อยากไปฝั่งโน้น ออสการ์ออสการ์เอ๊ไป อยากจะไปฝั่งนู้นนะคะ คุณพ่อมารับฝั่งนี้ไม่ยอมค่ะ ต้องไปออกฝั่งนู้น อือหือ เอาแต่ใจสุดๆค่ะทุกคน
Kom nu mamma.
โอเคครับ
Annars tar vi in dig
ไปไปไป
i bilen.
โอเค โอเค
Jag ska ha trettio.
นี่ค่ะ เราจะไปที่ Stadium Outlet ค่ะ จะไปดูรองเท้าให้คุณพี่ลีโอนะคะ คุณพี่ลีโอเขารองเท้าพังหมดแล้ว
Jag ska ha trettio.
มันใช่จังเลย มันใช่
Nej,
นี่มันใช่สองคนนี้มากเลย
jag Nej.
Har vill också sko?
Mm.
นี่ในร้านนี้ก็จะเป็นแบบเสื้อผ้าแบบสปอร์ตนะคะทุกคน ก็จะราคาไม่ไม่แพงมาก
Men som här. Där.
เกียนในคูณละ นี่นี่นี่เหรอ
Leo vill ha sån här.
เอ้
Leo vill ha.
แฮกกวัตเติน
Jag ska hitta.
ทุกคนนี่คือสภาพรองเท้าพี่ลีโอนะคะ <laughs> จะซื้อตั้งนานแล้วแต่ว่าก็ไม่มีเวลาสักที น่าสงสารมากเลย รองเท้าใหม่ นี่ค่ะ รองเท้าใหม่พี่ลีโอ ก็จะเอาคู่นี้นะคะ Hur mycket kostar? fyrahundrafemtio eller? สามร้อย
Nej.
Nej, den är vatt, inte vattentäck nej. ใส่ยากไหมลีโอ ไหนขอมาม่าดูหน่อยสิ ยืนสิ พี่ออก้าก็ได้ อ่า สตอปลาอันใหม่นะคะเขาเรียกว่าอะไรอะบูทอันใหม่ เฮีย
Packa.
โอเค Kom nu då. Kom nu Licia.
Ni dig.
อีเชีย ไปป๊าป๊าไปแล้วเร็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 ว ครับ ป๊าป๊าอุดป๊าป๊าไปแล้วค่ะ
Pengar.
ตอนนี้เราก็พากันมาที่บาวเฮาส์นะคะ
Nej,
บาวเฮาส์ก็จะขายพวกอุปกรณ์ในการตกแต่งบ้านทำบ้านอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน
Stövlar så skulle
เดี๋ยวนี้เขามีขายดอกไม้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาม่า เดี๋ยวมาม่าขอถ่ายดอกไม้ก่อนลูก นี่
så skulle de byta skor eller
ดอกไม้นี้ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ
dollar. Ja, det skulle
จะเป็นดอกไม้ที่ทนต่อความเย็นนะคะเนี่ย
finns inte i verkligheten. Inte ens Rusty Road.
ว้าว สวย
Och det här.
อืม
Jag kommer
ว้าว จากุซี่นะคะ อ่างแช่น้ำ อันนี้อลิเซียอยากได้อันนี้เหรอ อลิเซียอยากได้อันนี้ อ๋อ ก็มีที่อาบน้ำสวยๆนะคะทุกคน อันนี้ อันนี้แบบนี้เราอยากได้ที่ ที่ห้องชั้นล่างนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างมันเสียเนาะ เราอยากได้อันใหม่ อืม โอ
Mamma, kom.
้
Jag ska visa dig.
ย ที่อาบน้ำค่ะทุกคน Här vi behöver såna
Den kostar tre.
แบบนี้ไงนี่ Så här ska vi ha Alicia. Pappa, säg till pappa köp den här.
När då?
เนี่ยในห้องน้ำหมาม่ามันพังหมดแล้วเนี่ย ควร ซื้อไปเปลี่ยน
Vi kan inte köpa den nu. Det är mycket.
เนี่ย
En snowman.
ว้าว ทุกคนมันเป็นเหมือนห้องน้ำเลยเขาทำแบบแบบให้ดูเนอะโอ้ยสวยมากค่ะทุกคน สวยไหมริว
สวย
สวยไหนขอดูฟันหน่อย ดูฟันไปเร็ว ตรงนี้ เนี่ยเด็กหนุ่มฟันหลอ <laughs> ฟันหลอสองข้างเลย <laughs> โอเค มันอลังการมากๆเลยค่ะ อยากได้ค่ะ โอ้ เฮ้
Jag ska bajsa.
ไหนออสการ์
Antar på den här.
Du får absolut inte bajsa. ห้าม อึอึที่นี่อึไม่ได้นะลูกนะ
Bara om det skulle vara våran.
ว้าว เดนบอระ สวยมากค่ะทุกคน
Titta på saker.
พ่อไม่รู้ไปไหนแล้วคุณพ่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะ ก็กลับมาเจอกันกับสานะคะ แล้วก็ลูกๆค่ะ ตอนนี้ก็ให้เด็กๆทานอาหารเช้านะคะ พี่ลีออนเอาช็อกโกแลตให้น้องหน่อยคุกคลอสอืม ลิเซียค่ะ ลิเซียสวัสดีค่ะ อืมสวัสดีสวยๆว่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้สาจะมาอัปเดตบ้านของสาให้ชมกันเล็กน้อยนะคะ ว่าช่างเขาทำไปถึงไหนแล้ว แค่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ค่ะ <laughs> ก็มาดูกันค่ะ ค่ะ พี่ออก้าทำอะไร
Oskar, är du sjuk eller?
อื ม ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของห้องรับแขกเนาะ ก็จะเหลือแค่ตรงนี้นะคะ ที่เขาจะต้องปูให้เสร็จ คิดว่าจะเสร็จภายในวันนี้แหละ
Ja, den.
นอกนั้นในห้องครัวอะไรก็เสร็จหมดแล้วนะคะ
Den. Och det där.
เอาอันนี้ไป
Och det där.
จะเอาอะไรอะ
Soffan.
จะเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดฝุ่นค่ะ เพราะว่า
Soffan.
ช่างจะได้แบบว่า
Jag
ทำพื้นแบบไม่มีฝุ่นติดนะคะ
Fem.
เอ๊ะพี่เลียว
Jag vet inte vilka som är mina
ยกเย today not เอ๊ะอลิเชีย
för att de har blandat. Jag
เดี๋ยวตอนนี้เด็กๆกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ
får ta rumpan.
แล้วก็ แฟนบอกว่าเราจะเปลี่ยนที่วางทีวีค่ะ จะเปลี่ยนที่ไว้ทีวีค่ะ เมื่อก่อนเราจะวางอยู่ตรงนี้ค่ะ ใต้บันได แต่ว่าตอนนี้เราจะเปลี่ยนไปวางอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ไปติดตั้งอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็วันนี้สามีบอกว่าจะเอาทีวีมาติดตั้งคืนแล้วค่ะ ก็ตอนเย็นที่สากลับบ้านมาจากที่ทำงานก็จะมาดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ตอนนี้โซฟาก็อยู่ตรงนี้ ส่วนพี่ออก้าก็เหมือนจะไม่สบายเลยคนนี้ โอเคไหมลูกอืมโอเคค่ะ สาหาเสื้อผ้าให้ลูกใส่ก่อนเนาะ
Där du eh, fick spruta.
อันนี้ของพี่ลีโอลูกลีโออันนี้ Vad är din kalsong? Du går byta där sidan.
Kom, kom.
Mm.
Kom.
Jag gav kalsong till dig. Och gå byta där sidan så inte visa.
Jag klart. Men nej, kom inte klart.
อ่ะ เดี๋ยวก่อนพี่ลิเชียลิเชียเข้ามาแค่พอเดนเนาะอันนี้เชียมาใส่เสื้อผ้าของหนูเร็ว
Vänta! Jag ska inte klart.
ไปไหน
Jag ska min Du får
กินยังไม่เสร็จค่ะ ไปเอาของกินอีกแล้ว
För det gör lite ont.
อืม Hur mår du, Åka? อ่ะอย่าเพิ่ง
Det ser ut som att du har
มา inte visa Filip på T V heller. อืมจะมาโชว์ปิกาจูในทีวีแล้ว
Jag skulle skratta
อ่ะอ่ะ
jättemycket.
นั่งลงครับ Varför du ser ut som du ska sjuk, Åka? Inte? เหมือนจะ
Har du ont här?
เหมือนจะตัวรุมๆนะเมื่อวานนี้ออสการ์ไปหาหมอมาค่ะ ไปตรวจ ไปตรวจพัฒนาการห้าขวบนะคะ แล้วก็
Alicia, här kan du hjälpa mig.
หมอฉีดวัคซีนให้ด้วย นี่พี่ค่ะ มีหมอฉีดวัคซีนให้ก็วันนี้ก็ตัวรุมๆเหมือนจะไม่สบาย แต่เขาบอกว่าเขาสบายดีเนาะ โอเค ก็ไปโรงเรียนได้ อันนี้ของพี่ลีโออะ อันนี้ของออกา อลิเซียก็ยังกินไม่อิ่ม
Hej.
แล้วก็ อันนี้ของใคร ของพี่ลีโอ
Hej.
อันนี้ของพี่ออก้าอะ
Hej. Kom hit. Kom.
Vänta, Alicia. En sekund. Alicia. En, två,
โอเคไหมออก้า
tre,
Vad socker?
ไป Orkar du?
sex.
อืม
Och så har det hjälper.
Nej, där står det. Bli blå.
Jag har
Titta,
socker.
nu till
Ner.
Där står det.
Oj, förlåt.
Där står det. Bli blå.
Tjej.
Lita dolita. Kan du igen? Det står det.
โอ๊ยหล่อหล่อแล้วไหนพี่ออกลีโอ
Sultan.
เดี๋ยวก่อน
Jag väntar på Alicia.
อ่ะพี่เลโอ
Alicia.
พี่เลโอครับ
Ah.
อลิเซียเมื่อไรจะกินเสร็จมัวแต่ช่วยพี่ชายอยู่นี่แหละ
Så. Så. Jag på dig.
อู
Okej, jag så här.
้
Hon har hjälpt.
แล้วอลิเซียก็มาใส่ของหนูเลยมา Sitta här och så อ่ะกินไปด้วยใส่ไปด้วย
Mamma, säg att, säg att hon har hjälpt mig hela vägen med den här.
อืมพี่ลีโอพี่โลบอกว่าอลิเซียเป็นคนช่วยใส่ถุงเท้านะคะ
Mm.
นี่อลิเซีย duktig เดี๋ยวใส่ใหม่
Mm.
เปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งตรงนี้
Jag håller helt
Det bara den som är kanske du trampar och under kan du göra rätt โอเคอ้าวอลิเซียใส่อันนี้
andra. Mm.
Idag kommer jag få Roblox.
นั่งลงค่ะ
Jo, jag kommer få mamma.
อลิเซียเอาเอานี่ออกก่อนแป๊บหนึ่งเมื่อไหร่จะกินอิ่มเนาะ
Nej, men, men pappa kommer inte att säga vad det är. Jo.
วันนี้ให้ใส่ชุดกระโปรงนะคะ
Mamma.
ครับ
Mm, vi behöver inte byta språk. Du behöver bara göra en grej. Du, du vet när vi inte förstår mm, något
Jag tror min bikkja.
mm, om typ
อ่ะเอารองเท้าให้มามา
addera
อืม
när jag får hem en
What you
läxa.
พยายามโยกัสทำอะไร โอเค โอเค ลีโอโอเคลีโอ
Ingen lever inomhus.
นันดีเซียอิ่มหรือยังไหนขอดูคนสวยหน่อย
Det är det va?
คนสวยชุดนี้เริ่มจะเล็กแล้ว อันนี้ออกกาบักกะเดมอกะออกกาบักกะ
Tillbaka.
นี่ให้อลิเซียโชว์หน่อยสวยไหมคะไอ้นูบัตบักกะอกโซแต่มันคันนี้แต่เสียเด Vad är Alicia? Vad är Alicia ansiktet? Där är Alicia ansiktet. สวัสดีค่ะสวยๆก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆยังไงคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรคะ หึ หนูชื่ออะไรคะ Kan du säga หนูชื่อ
小树，
หนูชื่อ
第三的。
อลิเซียค่ะ โอเค พี่ออก็ไปแปรงฟันลูกไป เดี๋ยวพาลูกไปแปรงฟันก่อนนะคะ แล้วก็จะเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้สาวก็กลับมาจากที่ทำงานแล้วก็ไปรับเด็กๆกลับบ้านมาแล้ว ก็จะมาสำรวจที่บ้านกันนะคะว่าช่างเขาทำไปถึงไหนแล้วก็นี่แหละค่ะ ตอนแรกคุณสามีบอกว่าจะติดทีวีอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนใจมาติดฝั่งเดิมนะคะ ส่วนพื้นบ้านของเราตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ทาสีผนังก็เสร็จแล้ว เหลือแต่ทาสีของพวกหน้าต่างอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เราจะต้องทาเพิ่มเติมค่ะ หวังว่าทุกอย่างจะเสร็จภายในอาทิตย์หน้านี้ค่ะ
Pappa.
Hej älskling <laughs> ทำอะไรคะ ได้อะไรกินอ่ะ
Jag
ได้อะไรกินคะ
Jag
อร่อยไหม ค่ะคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของครอบครัวเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้พวกเราต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ